สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลากผีนะครับ ฟาร์ม skill นะครับ แล้วก็ฟาร์มลาล่านะ เดี๋ยวไปดูเลยครับ เอาครับ มาลากผีเลยนะ นี่ครับ จุดแรกผีมาตรงนี้นะ บีบแตรครับ คลิกเมาส์นะครับ คลิกเมาส์ซ้าย บีบแตร ลากคลิกขวา ครับ แล้วก็นี่นะครับ หน้าหน้าเมือง ฟาร์มตามผมได้เลยนะ เฮ้ยรถรถ drop อีกคัน ดูคนด้วยนะครับ เดี๋ยวโดนดัก นี่นะครับ มาผีมาตรงนี้นะ เดิน รอด้วย รอกัน มาตรงนี้บีบแต่ตรงนี้ได้นะครับ มีบอสข้างใน ตีมา ดูคนด้วยนะครับ ตาย นี่ครับ ชิวเลยนะครับ มีบอสสองตัวนะครับ มีบอสสองตัว สวยเลยดิ เดี๋ยวขอยิงยิงบอสกัน บอส ระวังคนด้วยนะ มาก แอค ดูคนด้วยนะ เฮ้ยสกาฟ้ากาไข่ โคตรดี มาครับ นี่นะ ผีกองแรกที่ผมรอมา ผีวนหนึ่งนะ รอผี ถ้าใครไม่มีปืนนะ เอามีดเอามีด ผีก็จะ drop ปืนนะครับ กับพวกนี่นะครับ ปืนตะปูได้ละ ก็เปลี่ยนใช้ปืนนี้เลยนะ จะได้เร็ว ยิงเลยนะครับ ดูกันนะครับ นี่ครับ ผีกองแรกนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เงิน ขออนุญาตเก็บเลยแล้วกัน เฮ้ย ดีนะผมได้ยินเสียง เท้า เรียกกับตาย เหมือนจัดมาไงเนี่ยไอ้โล้น กำลังเก็บตังค์อยู่เลย ฟาร์มด้วยสกาฟ้ากับสกาไข่อะ
คิด
เนี่ยเงินหมดละ เดี๋ยวผมเอาเก็บของครับ เฮ้ยหน้าผมมี มาอีกแล้ว ทุกคน ดูจังอ่ะ ตาย
หิวสกาวะน้องหิวสกาเหมือนกัน
อยู่สกาจัดดูดิทุกคนผมว่าละไอตัวนี้ ผมยิงมันตายจำได้อยู่ อันตรายนะครับแอร์พอร์ต มีคนทุกที่ ทุกเวลา จะตายครับจะตาย แม็กผมจะหมดวะ โอ้แม็กหมด ไม่งั้นตายละ ตาย เออเกือบตายทุกคน แค้นจัดอะคนนี้แค้นจัดอะ สามรอบแล้วครับ <laughs>
ไม่ได้ฟาร์มดีหรอกกูดูทรงแล้ว
เอ้ย
อืมไม่ต้องไม่ไม่ต้องช่วยอะไรให้
เอาดิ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 
อ่าแม่มึงอะ
นะครับตอนนี้ผมก็ ลากผีรอบสองแล้วนะ มีบอสด้วยรอบเนี้ย ขอยิงบอสกันนะผมจะปาระเบิดให้ดูนะรอบเนี้ย โอ้พอนักข้างเขตนะครับ เดี๋ยวผมขอล่อผีก่อน จะล่อไงวะเนี่ย เอาครับผมขอ อันนี้เลยนะ ปาระเบิด ไม่วิ่งว่ะ
ก็ปาไปดิ
นี่ครับ แล้วผีตรงนี้มันก็จะตายหมดนะ เห็นไหม นี่นะครับ เงินก็จะได้ประมาณนี้นะ ครั้งที่สองที่คุณใช้ระเบิดป่า เก็บเลยแล้วกัน ครับ ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการฟาร์มผีนะ ลากผี เอา อี พี กับตังค์นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยจนมืดอะ ไปทำตามผมได้นะครับ วิธีนี้แต่ระวังคนด้วยนะ คนเยอะมาก ผมเจอคนแบบดักเต็มอะ วันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ